สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา ในงวดวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงเนาะค่ะเนาะเป็นวันจันทร์หน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นจังใด เป็นจังใดช่อเชษชัยเข้าตรงๆเด้ เข้าสองห้าตรงๆเป็นไดแฟนคลับช่อเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนรูปหล่อยังหลงเหลืออยู่บ่น้อเพราะว่าหลายงวดเราจับคู่บ่เข้า ลอยมาแบบเต็มๆเลยผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวถึงจะได้นำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้ล่ะสิได้เห็นว่ามีผู้รักเดียวใจเดียวบ่มีผู้ใดตามช่อเชษชัยบ่ได้แล้วคอมเมนต์มาแน่เด้อดีใจนำกับผู้ใดเนาะผู้บ่ทันได้ ก็บ่เป็นหยังเอาใหม่เพราะว่าอยากเห็นหน้าผู้ที่ว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริง แบบตามทุกงวดน่ะบ่กล้ารู้เพราะสิบงวดดอกว่านั่นแหมเอ้าว่าจังใด แม่เฒ่าช่อเชษชัยได้บ่หมานบ่ แล้วก็ยายเฒ่าช่อเชษชัยได้บ่หมานบ่ หนุ่มน้อยรูปหล่อ หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนรูปหล่อเข้าไปแล้วเต็มๆมื้อนี้สิได้โชว์หน้าปกแล้วเด้ เพราะว่าของซองสุวรรณเพิ่นบ่ได้ให้รูปมา บัดสิว่ามาดามเจ้ากะจิมันบ่เอาของข่อยขึ้นมาให้หมู่เบิ่งนำแน่เนาะติข่อยแตกสามตัวเพิ่นได้มาดามติให้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าคันบ่ให้รูปมาเจ้าก็สิได้อยู่ที่สองนี่ล่ะเพราะว่าผู้นี้เพิ่นมีรูปแล้วก็เลยสิขึ้นหน้าปกเข้าตัวเน้นตัวเจาะไม่ไปสองตัวไปสามตัวเลยคุ้ม คุ้มก็สองตัว เป็นจังใด มีไผใดไผตามของซองสุวรรณบ่บาดนี่แฟนคลับซองสุวรรณเหลือบ่น้อยังมีบ่น้อเพราะว่าของซองสุวรรณนี่ตัววิ่งตัวรูดเจ็ดเจ็ดมาเรื่องวดก่อนมาทางอุบลเป็นจังใดสายอุบลมานบ่ มานบ่สายอุบลได้บ่ได้บ่ ได้จังใดมาดามมาติได้อยู่ดอกเนาะเพราะว่า โอ้ของช่อเชษชัยมาลางเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาสองตัวหน้าเป็นแปดเก้าเนาะมาลางทางอุบลเอาบาดนี้มาสามนาสัมมนา เลขเด่นเด้อบาดนี้ของดารามาดาม เลขเด่นประจำวันหลักหน่วยหลักหลักสิบหลักหน่วยแย่งกันมาละโหดละโหดละหุยพ่อแม่พี่น้อง หลักสิบมาหลักหน่วยหลักหน่วยมาหลักสิบแต่ จับคู่ไปแล้วเข้าตัวกลับ เข้าไปที่เก้าเจ็ด แทนที่สิเข้าเจ็ดเก้าก็คืองวดก่อนตรงๆบ่ไปซะแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งวดก่อนเข้าตรงๆเนาะ งวดก่อนแปดเจ็ด สิบคือสิบหน่วยคือหน่วยแปดเจ็ดตรงๆสองงวดติดแล้วเด้แต่ว่าเข้าตกกลับพ่อแม่พี่น้องจับตามองห้ามละสายตา มื้อนี้มาสรุปให้คือเก่าเอาไว้เป็นแนวทางให้ก่อนเลย เพราะว่าเจ็ดเซียนดังไม่รอช้าเพิ่นให้มาหมดแล้วลงให้เลยบ่ละบ่หลังบ่รอ จัดไปผู้ใดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเอาไว้เป็นแนวทางมาบัดนี้ยับมาพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอา ไผเป็นแฟนคลับของไผยับมามีแฟนคลับของมาดามบ่นี่ ยกมือขึ้นดูคันมีแฟนคลับของมาดามนี่ แม่นข่อยยกเจ้าก็บ่เห็นดอกว่าที่เห็นคือเก่าคันยก สิมาสะกิดใจมาดามโลด แต่ว่าตอนนี้บ่ทันสะกิดใจแสดงว่าบ่มีจักคนเดียว <laughs> มีจังได๋ข่อยตามบ่ได้เจ้าก็หลุดบัดนั้นติ เอาตามของมาดามบ่ได้ตามเลขประจำวันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กำลังเดินอีกแล้วเลขประจำวันเนาะเลขประจำวันแล้วก็ชอเชษชัยอ้าวมื้อนี้ไผสิตามชอเชษชัยยับมาแฟนคลับชอเชษชัย เอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่าของเพิ่นเข้าไปตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะเน้นให้แค่สองหางนะให้สี่หางเน้นสองหางถือว่ารู้แล้วได้พ่อแม่พี่น้องงวดก้อนของเพิ่นแปดมาทั้งบนทั้งล่างได้ จับคู่ให้ไม่ถูก ให้แปดแปดออกแปดเก้า ให้แปดแปดออกแปดเก้าชอเชษชัยเป็นจังใด เก่งอยู่เด้หน่อยๆหน้ามนๆคนรูปหล่อนี่ก็หน้าเข้มๆบ่แม่นมนดอก แต่ว่าสายา อ่านง่ายซื่อๆหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อน่ะ หน้าตาเข้มเข้มขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คิ้วหนาตาใหญ่ คิ้วหนาตาโต ได้สัดได้ส่วนหุ่นห้างว่าซั่นเด้ เอาผู้ใดสิตามสิตามตัวเลขคือสิตามคนบาทนี่ อันไผสิตามคนก็โทรมาอันไผสิตามตัวเลขก็แคปหน้าจอเอาเอ้ยเว้าคักเนาะมาดามเจ้าติ เอาเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้แคปบ่เป็นยับมาเด้อคุณยายคุณตา พี่น้องทั้งหลายฟังมาดามสิอ่าน <laughs> ให้หัวก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องค่าอ่านผิดสิได้ขอโทษขออภัยโอ้ยมักหลายได้เสียงหัวนี่ติขอโทษขออภัยล่วงหน้าไว้พ่อแม่พี่น้องอาชอเชษชัยให้มา รูดลาวพัฒนาในงวดวันที่ยี่สิบหกอีกสองวันนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์ลงให้ก่อนสองวันเอาไปไว้ฝัน เข้าต่องวดเด้อชอเชษชัยเด้ออย่าขายหน้าขายตาเด้อ วิ่งบนล่างรูดหนึ่งกับสองสองตัวสี่หาง หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองสี่สองหก เบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหาง หนึ่งสองสี่หนึ่งสองหก หนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่หนึ่งสี่ สองสี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสองสี่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของโชเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของ ซ่องสุวรรณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซองสุวรรณคือเว้าให้ฟังไปเต็มเต็มสองตัวไม่ไปนั่นใดนั่นรวย ไปสามตัวเลยเอาตรงๆเด้อบัดรุ่นซองสุวรรณเด้อ เอาตรงๆเลยนั่นใดนั่นรวยเนาะให้หาเจ็ดแต่ว่า เก้ามาแทรกกลางแต่กะหลุดบ่ได้จับทางถืกไปเสย ของซองสุวรรณงวดก่อนกับไปทางอุบลเด้นี่เป็นจังไดสายอุบลได้น้ำซองสุวรรณบ่มาดามลงคลิปไปมาดามย้ำนักย้ำหนา ว่าของเพื่อนมาแล้วเด้อจับคู่ใกล้แล้วใกล้แล้วแตกสามตัวเลยสองตัวไม่ต้องไปมันได้น้อย ไปสามตัวอ้าวไผสิตามซองสุวรรณบาทนี้ยับมา ยับมาเอาของซองสุวรรณไว้พิจารณาไว้ฝัน ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ในงวดวันที่ยี่สิบหกเป็นวันจันทร์สองตัว วิ่งรูดแปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง แปดสี่ แปดหก สี่ศูนย์สี่ศูนย์หก เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์สี่แปดศูนย์หก แปดแปดศูนย์สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ ศูนย์สี่ ศูนย์หก สามตัวเน้นสองหางแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์หกเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาถือว่ายังบ่หลุดเนาะ เก้ายังมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถึงให้เก้าหกออกเก้าเจ็ดพ่อแม่พี่น้องคะให้เก้าหกออกเก้าเจ็ด เสียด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 สิวเสียดสิวงวดก่อนก็ไปทางอุบลเด้อโอ้พันเอาใจทางอุบลทั้งสามเบาเด้อนี่ ช่อเฉดใช่ช่องสุวรรณแล้วก็เลขมีที่มา เอาใจทางอุบลสุดๆหมู่บ้านนี่รุดเนาะค่ะเนาะทางอุบลกะรุดมื้อวานนี่คันหันหัวขึ้นหัวลงโอ้บ่เข้าคือเก่าเพราะว่าเป็นแปดเนาะของเพิ่นบ่มีแปด อ่ะเป็นจังใดใกล้เคียงให้เก้าหกออกเก้าเจ็ดมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ผู้ใดสิตามของเลขมีที่มา แล้วก็เตรียมตัวแคปหน้าจอไว้ประชันกับเลขเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้องว่าของไผเป็นจังใดเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่ยี่สิบหก ศูนย์กับหนึ่ง สองตัวสี่หาง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหาง ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามตัวเน้นสองหาง ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กผ้ารวย โอ้ยต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนครับล็อกกิ๊กผ้ารวยเนาะ โอ้ของเซียนหนุ่มก่อนพ่อแม่พี่น้องติดกันมาติดกันมา ของเซียนหนุ่มบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัย รุดกระจุยค่ะรุดกระจุย วันนี้วันใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้อง เลขมีเขามีหลุดเนาะให้โอกาสซึ่งกันและกันงวดก่อนของเพิ่นศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างจับคู่ให้บ่ถูกเนาะให้ศูนย์สามออกศูนย์สี่ แต่มื้อวานนี่มื้อคืนนี่หลุดกระจุยมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่กันผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียว งวดต่อไปบ่แน่เด้อค่ะเพิ่นหาจะได้ให้หกตัวเนาะเพราะว่า เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าอยากได้หกชุด สองตัวหกหาง จะได้อันของเพิ่นแต่กี้เข้าดีแหมพ่อแม่พี่น้อง สองตัวหกหางนี่บ่ใครหลุดเด้ พอมาให้สี่หางนี่หลุดดูแหมของเอ่อเซียนหนุ่มเนาะ เดี๋ยวคุยกันอีกรอบนึงพ่อแม่พี่น้องจัดให้ตามคำขอ อ่ะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่ยี่สิบหก เก้ากับศูนย์ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะเนาะสองตัวสี่หาง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง สามตัวสี่หางขอโทษขออภัย เก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์สองศูนย์ เก้าสามศูนย์ สองตัวเน้นไปสามหางเน้นไปที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าสาม สามตัวเน้นสองหาง ศูนย์สองศูนย์ เก้าสามศูนย์ เด้อค่ะเด้อเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์โอ้แจ้ตัวบ่ เซียนหนุ่มแจ้ตัวแจ้ล่ำไม่ยังเอาไม่อยู่เด้อนี่พ่อแม่พี่น้องบ่แน่เด้ออาจจะเป็นของเซียนหนุ่มก็ได้แล้วก็เบิ่งสามตัวนำเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพื่อจับเข่าจับปังจะได้ แบบ กระจุยเลยเนาะ อ่ะของล็อกกิ๊กผ้ารวยต้องกราบขอโทษขออภัยโอ้ยขอโทษขออภัย ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับลาวพัฒนาบ่ไปแต่ลาวสามัคคีไปห้าน้อยแตกสามตัว เอฟ ซี เพิ่นฝากนำใจมาให้กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ของล็อกกิ๊กเนาะ สายห้าน้อยแล้วก็สาย เอ่อลาวสามัคคีเนาะห้าน้อยแตกสามตัวนี่สายห้าน้อยนี่ล่ะเพิ่นให้มาคันแม่น เพราะว่าแตกสามตัวบ่อยเลขล็อกกิ๊กเขาไปติดตามชมได้พ่อแม่พี่น้องห้าน้อยมีทุกวันเนาะ อ่ะมื้อนี้ผู้ใดสิแคปหน้าจอเอาไว้เป็นแนวทางก่อน เพราะว่ายังเหลืออีกสองวันลาวพัฒนาถึงจะออกล็อกจิกให้มา ในงวดวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงเนาะ ศูนย์กับหนึ่งตัววิ่งตัวรูดสองตัว สี่หาง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหาง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามพะนะ ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสองหนึ่งแล้วค่ะสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ศูนย์สอง หนึ่งสอง สามตัวเน้นสองหาง ศูนย์หนึ่ง สองแล้วก็หนึ่ง สองหนึ่งเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของไผให้เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนี่ยเนาะของเพิ่นเกือบแตกสามตัวพุ่นเด้วันที่ยี่สิบเก้าโอ้วันที่สิบเก้าเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเก้ากับศูนย์มา รัฐบาลลาวออกศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นศูนย์เก้าสองเกือบแตกสามตัว ใกล้แล้วของล็อกจิกที่มาดามว่าแต่ว่าไปแตกห้าน้อย สามตัวแตกบ่อยมากห้าน้อยตรงๆแล้วก็ตัวสามตัวตด แตกตรงๆมาแล้วสองรอบเมื่อวานนี่แตกสามตัวตดพ่อแม่พี่น้องดีใจกับแฟนคลับล็อกจิกเนาะ อ่ะชอบอันใดไปอันนั้นเอาต่อไปเป็นของดารามาดามของดารามาดามกับพ่อพันคุณแม่ขาคุณพ่อขา เป็นจังใดคุณมาดามเจ้า คุณมาดามเอ้าของเงินเลขลับนางฟ้าอยู่ไสโอ บ่มีอีหลีไปน้ำไผแล้วเนาะบาทนี่ ของเลขลับนางฟ้าก่อนเด้ จังแม่นของมาดามนี่ติดไปน้ำล็อกจิกบ่แม่นอีหลีพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอ้าเลขลับนางฟ้าก่อนพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นบ่เข้าเลยสิเก็บของเพิ่นหนีเสยเนาะ เสเบิ่งแต่ของเจ้าของติมาดามเจ้า บ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องมันติดกันไปเนาะ ของ เลขลับนางฟ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขลับนางฟ้านะคะเพิ่นมีแฟนคลับอยู่เด้อเลขลับนางฟ้างวดก่อนของเพิ่นก็ตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังบ่หลุดเนาะให้เก้าเก้าออกเก้าแปดแปดเก้า งวดนี้งวดใหม่เอาใหม่ เมื่อวานมื้อคืนนี่บ่ผ่านเนาะ มื้อคืนบ่ไปมื้อนี้ไปใหม่ วันนี้ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้โอ้คืนนี้ว่าสั่น คืนวันจันทร์นะคะวันจันทร์ลงให้ก่อนสองวันเอาไว้ฝันก่อน สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองแปดสองศูนย์ สี่แปดสี่ศูนย์เบิ้ลจะเป็นสี่สี่สองสองสามตัวสามหางสองสี่แปดสองสี่ศูนย์สองสองสี่สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ สี่แปด สี่ศูนย์ สามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามสี่แปด สามสี่ศูนย์นะคะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใครโอ้ว่าของเพิ่นบ่เข้าก็บ่เขียนให้เพิ่นผู้นี้ว่าออกตัวใดเข้าตัวใดเนาะมาดามคนสวยเอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ว่าของเพิ่นเข้าบ่ตัวใดแบบใดก็บ่เขียนให้ว่าเลขลาวออกตัวใด เป็นหยังจังเฮ็ดงานบ่เรียบร้อยเนาะคุณมาดามค่ะ อ่ะต่อไปเป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องมีไผตามมาดามบ่กราบขอโทษขออภัย บ่เข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจังใด งวดนี้เป็นจังใดมาดาม ก็อยากให้เข้านั่นล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ก็อยากให้เข้านั่นล่ะหากบ่เข้าเนาะงวดนี้ไผสิตามของมาดาม มาทำสัญญากันไว้เด้อ <laughs> ผู้ใดสิไปกับมาดามมาทำสัญญากันไว้ <laughs> ไปแล้วอย่าอย่าลืมกันเด้ต้องไปนำกันตลอดเด้ มาจับมือสัญญาไว้ก่อนว่าสิตามของกันและกันไปตลอดบ่นี่บ่กล้าหลุดเพราะสิบงวดดอกเพิ่นว่า มาดามกะสิว่าคือกันนั่นล่ะบ่กล้าหลุดเพราะสิบงวดดอกงวดก่อนเข้าไปแต่แปดเด้อพ่อแม่พี่น้องขาให้แปดแปดออกแปดเก้าเนาะค่ะเนาะ แต่งวดก่อนหน้านั้นวันที่สิบเก้าเข้าอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเข้าอยู่ได้โชว์หน้าตาอยู่ ได้โชว์ความแจอยู่เนี่ย มื้อวันที่สิบเก้า ได้โชว์ความแจอยู่ แจหน่อยๆดอกเอาใส่รถไปบ่ได้แก่ดอก ไปใส่กันนั่งรถอยู่พ่อแม่พี่น้องอ่ะผู้ใดจะตามของดารามาดามมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใด มาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงเป็นวันจันทร์นะคะเก้ากับหนึ่งตัววิ่งตัวรูด สองตัว สี่หาง เก้าแปด เก้าศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์อุ้ยหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เขียนกลับกันพ่อแม่พี่น้อง เบิ้ล เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางเก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสามตัวเน้นสองหางเก้าหนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามอ่ะมาฮอดขั้นตอนอันสำคัญแล้วบัดยับมาพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขั้นตอนอันสำคัญสำหรับแฟนคลับที่อยากได้เลขเด่นประจำวัน เอาไปไว้ฝันเอาไว้ไปพิจารณาเอาไปเอาไปไว้คำนวณ ว่าสิตรงกับใจเจ้าของบ่เนาะที่มาดามคัด เน้นมาให้กะประมาณ ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องคะเอาหลักหน่วยไม่มาดันไปหลักสิบ วันนี้ว่าจะมาไหมแต่ทางอุบลถ้าเอาใส่กันก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออุบลขา ทางอุบลขาถ้าเอาไปใส่กันจับเวียงใส่กันเนาะ ก็จะได้เนาะค่ะเนาะอย่างงวดนี้ถ้าจับเบิ้ลแล้วก็จับคู่ เข้าเด้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะหันจับเบิ้ลและจับคู่นี่ก็เข้าเด้นี่ เลขเด่นประจำวันนี่ก็ถือว่าเยี่ยมยอดอยู่พ่อแม่พี่น้องค่ะเนาะแม่นบ่แม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องถือว่าเยี่ยมอยู่เนาะค่ะเนาะอ่ะ มาผู้ใดสิตามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขตามเลขเด่นประจำวันหลักหน่วยแม่นแม่น หลักหน่วยแม่นแม่นสามตัวต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัวเก้า แล้วก็ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ ว่าสิเป็นจังใดอ้าวชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อสำหรับมาดามเน้นหนึ่งหลายกว่า ร่องศูนย์ ว่าสิเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเน้นไปที่หนึ่ง แล้วก็รองศูนย์นะคะ เก้าก็มีสิทธิ์มาได้พ่อแม่พี่น้อง เก้าก็มีสิทธิ์มาได้แต่ว่ามาดามเน้นหนึ่งส่วน ที่มักนะมักเป็นการส่วนตัว มักเป็นการส่วนตัวคือหนึ่งนะคะ ตำตะเก้าอี้เสียงดังพ่อแม่พี่น้องค่ะอ้าวบาทนี้มาจับคู่บาทนี้ เลขเด่นประจำวันจับคู่หลักหน่วยและหลักสิบ ว่าสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังอีกบ่สิมาหมานหมานบ่ เพราะว่า งวดก่อนเข้าไปเต็มเต็มแบบไม่ต้องกลับ เนาะ แล้วงวดก่อนหน้านั้นแยกกันมาพ่อแม่พี่น้อง แยกกันมา เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะจับคู่ให้ไม่ถูกแต่ตัวเด่นมากกันทั้งนั้นเลยตัวเด่นมากกัน อ่ะงวดนี้จะเป็นจังใดเลขเด่นประจำวันให้หลักสิบ มีห้ามีแปดมีหนึ่ง เด่นหลักหน่วยจะมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งว่าจังใดเป็นตาเป็นตะมานบ้องวัดนี่จับเวียงใส่กันเอาพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบแบบไหนจัดแบบนั้นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีกราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ ลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ